สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกๆคนเด้อตอนนี้สบาพาทุกคนอันไปเบิ่งช่วยเหลืองัวเนาะพี่น้องอ่าพากันสิไปเบิ่งหั่นว่าสิช่วยได้บ่ถ้าช่วยบ่ได้ก็สิได้เอิ้นเอิ้นคนมาช่วยเนาะคืองัวเฒ่าตกน้ำพี่น้องงัวเฒ่าบ่งัวเฒ่าบ่
เท่าเลย
เออเบิ่งคือน้อย
ไม่เฮ้ยจะจอย
โอ้ย
ฮะ
มันต้องไปสองคนลงไปโยใส่จับ
จักเขาอยู่บ่เลยเถอะจอย
บอกไอ้จอยอยู่เฮือนนะพุ่นเขานั่งกินเบียร์
ลืม ลืมเนมเบิ่งซะ
เขาแป้วอันงัวบอกโอ้ยสิไปนั่ง
เบิ่งที่โทรหานะ
หัดว่าคือว่ามันจะขึ้นได้จะขึ้นมานี่
หากระตก
มันลงคืน
มันหากระตกแต่ว่า
หากระโตกนี่นะงัวน่ะเขาไปเอางัวมาแล้วมันนำหมูมัน
โอ้ย เจ้าของเพิ่น
มาแล้วมันก็แล่นลงไปกินน้ำดึงกับบ่ทันเลยไหลเลย
เจ้าของเพิ่นก็นำมาอยู่เนาะเมื่อกี้นี่เนาะ เออเจ้าเจ้ายังอยู่พุ่นแม่นบ่
ฮะ
เจ้าอยู่พุ่นบ่แถวนั้น
เอาพี่น้าเอายืนเดี๋ยวผมมันแล่นลงมาเชือกกันยาวเติบ
เออ มันผัดสั้นเด้
มันสั้นลงไปเลยมันหิวน้ำ
ลงกินน้ำแล้วมันสั้นนี่น้องนี่มันสั้นมันก็พลาดแล้วล่มเลยบัดนี้
นี่คือบัวคุณอะไร
งัวผมบ่มีแฮง
อืมงัวบ่มีแห้ง
หนาวแล้วนะยืนได้ไหมคือบ่ยืนนะลูก
มันหนาวเลยเนี่ย บ่ยืนเลย
เบิ่งเบิ่งสิโทรหา
ขาบอก
อิหยังก็แม่เจ้าค่ะสื่อในได้ว่าเฟซแม่เจ้าค่ะหวานบ่
เอาเอาเอาไหม
ยืนยืน เออยืน
เด้อ
เอา
ไว้มันดึงซอยไหม
เอา
มันสั่นพุ่นนะอันนี้คือบ่เอามาเบื้องนี้นะบ่บ่
ขาแล้วบ่ยืน
ขาเบื้องหน้าบ่ยืนนี่
บ่
หยุดหยุดหยุด
มันบ่มาเลยบ่ทางนี้กะ
ยืนนะแม่
ฮัลโหลเออไอ้จอยอันนี้เจ้าให้อันเขาทะจอยลงมาอันเอางัวขึ้นแต่น้องซอยเนี่ยนี่งัวอันทะโบเพิ่น
ยืนลูกยืน
ยืนยืน
ตกน้องนี่มันบ่ยอมลูกบ่ยอมขึ้นนี่
มายืนมายืนมายืน
หนาวแล้วหนาวแล้ว
เอาแห้งแล้ว
เอออยู่พี่
พี่พี่อยู่อยู่น้อง
อยู่น้องอันไอ้เปี้ยนี่อยู่น้องไอ้เปี้ยนี่
น้องไอ้เตี้ยนี่
ลุก
น้องเฮือนไอ้เปี้ยนี่นะใกล้เฮือนคนนี้
ยืนไหม
เออเออ
หนึ่งสองสาม
ยืนยืนยืนสิ
เอาอีกหนึ่งสองสาม
อย่าเผาอย่าเผา
บ่ยืนเลยค่ะ
ถ้ามันบ่ได้เลยหยุดก่อนไว้ถ้าหามเอา
ฮะ
จักหน่อยเขาลงมา
ถ้าหามาบ่ไหว
บ่ได้มันบ่ยึกบ่ยักจักนี้
ขาไม่ซอยเลย
อืม
หนาวแห้งบ่ลูก
มันหนาวแห้ง
หนาวแล้วขอยก็ยังหนาว
ขนาดเฮาผู้บ่อยู่น้ำยังหนาวเลยมื้อนี้เพิ่นอากาศเพิ่นเย็นซะหนาวซะ
โอ้ ย
ว่าจะเอาเมื่อแหละมาเห็นหมูมันอะไรเอาหมูมันเมื่อ
จักโตก็งัวเจ้าค่ะ
สี่
ไปเลยได้เห็นได้หมูหมูบ่เมื่อแล้วคงแม่อยู่ผีเมื่อเลย
สี่โต เจ้าน่ะกะ เจ้าน่ะก็ดุดุนะโบจักเบะจักงัวเลือกมาแต่การแล่นอันนี้ฮะเบิ่งแน่หาดุแท้ๆทั้งงัวทั้งเบะเป็ดไก่อีแล้วว่าอยู่เฮือนน่ะบ่หั่นดิ
ไก่
ดุแท้ๆพะเวาะพะเวาะอยู่แต่ละมื้อบ่ดุก็บ่ได้ว่าซั่นลูกว่ะ
ชีวิตต้องสู้เลยเนาะ
โอ้ยดำไปไหมไปยอกซอยกันไหม
จำลงเลยลงร้อยลงร้อยไหม
โอ้โห
ลงร้อย
มาสวยเอางัวคือบ่ลงไปหาแม่หาแม่ลูก
โอ้ยแห่งหนาวนะขึ้นมาขึ้นมา
มันหนาว มันหนาวเลย
ลุกอดช้าหนาวก็กั้นใจ
หนาวหั่นแหละ น้ำเจ้าหามีลูกบ่หรือว่ามันเฒ่ามาแต่ใด
เด็กก็ได้ต้นนั่นแหละตัวน้อย
รีบลุกไหมก็จะลุก
ลูกมัน
เออแล้วมันโซ่บ่นี่คือจอยแท้หรือแนวใด
ขึ้นเลย ลุกลุกลุก
มันสู้ มันเจ็บท้องโดนเลยหากระปัว
อดช้าอดช้าไหม
อืม
ไข่
ลุก
อย่าได้
เขาหากระปัวมันกับไข่หนึ่งเลย
อืม
ลงมา
ในใส่จำพวกนี้มายังอันนี้ฮะ คือเว้นในซอยยังได
โอ้มันบ่นะมันบ่ขึ้นดอกมัน
แห้งบ่ถึงแล้วดอก
ลงไปเลยไหมลงไปหางัวขึ้นมาได้ไหมลูก
ไปลงไปหาอยู่ลุ่มหมดเลย
ไม่ยาลง
ลงไปหามา มาเพราะว่ามันยืนเบิ่งสำราบอยู่โอ้ย
เดี๋ยวน้องเรามาเลยมาพอดีเอาไปทางนั้นบ่มันมีน้ำใหม่บ่สนะไปเอา
พูนพูน
สิเพียบว่าบ่ขึ้นอะไร
ทีมทีมงานสิมาเอาได้บัดนี้สุขอยมายืนเห็ดสับรบสับรับอยู่ช่วยบ่ได้
เขาคือบ่ใส่ส่งขาสั่นมาจบโทรศัพท์บ่
โอ้ยยาวกับยามันเถินเปียกกับแก่ออกแล้วเว้ย
ต้าคือไปยัง เบิด
อ่ะลงไปสู้สวยเอา
ให้เจ้าเอาไม้ออกก้อนหันอันนะฮะ
เด้อผู้สวย
อย่าเจ้าเจ้าเองหันสิเปียก
ว่าสิไปห้องไอ้จ้อยว่าคือว่าเอาขึ้นได้
เกิบเอาออกรถเกิบนั่น
ลงไปลงมาบ่ได้เลยเดือนลงเลย
เกิบเกิบปอดรอดมันอยู่อยู่บ่ได้เกิบมัน
มันเลิศมันมีขี้ต้มอยู่ลง
มันมันมันบ่มันบ่ไปมันบ่ไป
นี่นี่ต้องยกขาพอสิยกขาหลังมัน
ได้อุ้มเอา
สู้สู้ใส่น้ำไปทั้งพุ่นเพราะว่าทางนั้นมันสิขุ่นง่ายกว่าเพราะว่ามันชันมันมันอัน อันนี้มันสั้นโพด
ทั้งนี้ป่ะ ว่าอย่างนี้
มาขึ้นแล้ว
นี่นะ
บ่ดึงบ่
ดัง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 มันดังมัน
ขามันบ่ได้ขามันบ่ได้แล้ว
ก็เสียไปทางนั้นเสียไปทางนั้นนี่
ยก
แกไปได้บ่ อุ้ย
คอคอ
หยุด
คอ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 มัน
อย่า
คอยเนี่ยมันเจ็บ
จะพาจะพาจะพาคอคอคอมันค่อยกัน
อย่าพาว
เจ็บไหน
มัน
ค่อยค่อย
มันอันนั้น
เออไปไปไป
มันหมดแห้งเด้งัวน่ะมันหมดแห้งแล้ว
ไปไปไปมันสะบั้นมันหนาวนะจับจับมาจับจับขามาหลายคน
ไปจอย
หลายคนนะ
มึงเอา
มือดึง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 คอมันนะ
มีแต่เมื่อดังไฟถ่านดังไฟให้มันพิง
มันหนาวมันหนาว
มันหนาว
บ่ได้
มือดึงมือดึง
จับไว้
มันบ่ยอมติงเลยนะคอยแล้วมันดีดได้
ขึ้นไป
ระวังมันดีดนะ
บ่ดีดอกเอาลงไปดีๆ
จับขามันหลังร้อย
ไป
อานิต้าเจ้าจับทางลุ่มนี่
จับจับขามัน
ขามันขึ้นไป
เออเอาขาขึ้นมา
มือดึงคอคอมัน
เฮ้ยคือบ่
มันหนาวมัน
คือบ่จับขาหลังมันสอยแน่
หลังน่ะเจ็บเลยอย่าไปใกล้ถือหินได้อย่าถือหินได้
โอ้ย
โอ้ยถือหิน
โอ้ยเห็ดบาปมันสู แต่อีตนนะ
ไม่
ป้า มัน ลุกแล้วบานี่
ลุกยังบ่ได้ขาบ้านบ้าน
มันหนาว
ได้ได้เอาขึ้นเอาขาหลังขึ้น
มันแห้ง
ระวังมันดีดได้โบ
ลุกลุกจอยแล้วมันโต
อืม
โอ้ย
ว่าจะเข้าจะเข้า
เมียที่นอนทำเนื้อ
แกออกเชือกไปคอมันเลย
มันเมื่อย
มันหนาวบ่
ไปลงในไหนมันเอามันลงมากินน้ำบ่
หนาวมันจอง
บ่เพิ่นไล่แล้วมันลงมานี่แล้วมันลงกินน้ำแล้วมันอันนั้น
แล่นลงเลยครับมาหาหมูมันอยู่พี่
เมียที่ว่ามันลูกเองมันเต้น
ดังไฟดังไฟทิ้งให้มัน จมไปเลย
ลงแล้วที่โดนเติบอ่ะ
บ่บ่โดนนะบ่โดนปานใดนะบ่เนาะ หรือว่าเจ้ากุ้มเอาขึ้นแต่โดนบ่
งัวจอยได้นี่แห้ง
บ่บ่
ไฟมันดังนี่
เจ้ากุ้มเอาขึ้นแต่โดนบ่ล่ะ
ข่อยนะ
ใจ เผาเผาบางมันสูงมันอุ่น
ลูกก็สิบ่ใหญ่ย้อนแหละ
ดังดังให้มัน
ใส่ลูกนะ
หนาวเย็นที่หนอน
ตัวนั้นบ่ตัวดำๆผมบ่
ตัวดำๆเนาะ
มันหนาว
ลูกมันยังน้อย
เผาเผาเผาสูตรแล้ว
ๆอะไร
ลงอยู่
ข่อยหาบ่บ่ฮู้ว่าโดนปานใดหาบ่โดนที่จะเอิ้นข่อยเอิ้นถามเจ้าน่ะ
เช้ามันขึ้นแล้วมันหัดโง่ลงโง่ลงไปเลย
บ่หอยได้นะบักเลิกๆหนึ่ง
พี่ละว่าเหนือลม
หนาว
เอา
มาแม่กูจะเป่าดังมึง
อืมเป่าปากคุณเป่าปาก เป่าปากมันพุนตี
ขี้ไถ่
เขาบอกให้เป่าปากมันบ่ได้เป่าดัง
ขี้ไถ่ไว้ก่อน
เออนี่นี่
ระวังระวังตกอีก
มันแห้ง
คือบ่ตูดยำมาพี่อีกวะ
ดึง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 
อย่ามันตกอีกหาจ้อยบ่ตูดไปอีกบ่
เอาไฟกระตูดคนกระตูด
เอองัวกระตูด
มา
เขาบ่จิ
เมียมึง
หมูมันมากินอยู่นี่เดี๋ยวจู
เพราะว่าหมูตกน้ำ
ยังก็โทรหาเจ้าเจ้าหักเพิ่นยังเว้ากับเพิ่นอยู่เนี่ยมึงบ่เอาเออจ้อยหักเลย
ดึงจะบ่ทันนะจ๊ะ
ข่อยย่างมาฮะข่อยได้งัวข่อยเอาเขาเฮ็ดหยังนี่ฮะข่อยได้เพิ่นเอาเป็ดไหน
อ้าวเจ้าบ่ได้อยู่น้ำชุเพิ่นบ่จ้ะ
ฮะ
เจ้าบ่ได้อยู่น้ำชุเพิ่น
ข่อยลงมาแล้วข่อยเลยเอางัวข่อย
เออเอาข่อยข่อยก็ย่างออกมาหาลืมเนมซะ
มันก็บ่ได้เลิกมันหัก
มันล่มได้ดินมันล่มอีกอย่างอัน
แล้วดินลม
เออตีนงัวมันก็ยึกขึ้นบ่ได้ข่อยย่านจักก็พยายามอยู่ แต่มันเมื่อย
ข่อยว่าแล้วต้องแม่นงัวเฒ่าตกแม่นอี
งัวเฒ่าตกน้ำแล้ว ดังไฟให้เพิ่นพิงเพราะว่าอากาศหนาวมื้อนี้ลมคนอยู่เทิงก็ยังหนาวก็เสื้อมันลงน้ำ
สิขายสองหมื่นปลาย
ผู้สองหมื่นปลายผู้
อืมสี่โตไหน
เออยันว่าอันตัวเดียวนี่
อ๋อสี่โตทั้งแม่ทั้งลูก
อืมเอาเลยคือมาไก่มันแห้งแต่ละบัดนี้ มันจึงอุ่นบ่เอา
ระวังเลยอย่ามั่งมันติงมันโดดลงมันโดดลงอีกแล้วมันลำบากอีกแล้ว
ดังไฟให้เพิ่นพิงอันนี้ ฟิงฟิง
เสือเซ็ตกันหมดแล้วนี่
ฟิงไฟ
ได้ลูกมันแห้ง
ยู่ยู่ก้นมันเรือทั้งหน้าสิขึ้น
เพิ่นก็กุ้ม
ลงขึ้นแล้ว
เพิ่นกุ้มอยู่ก้นอยู่ผู้เดียวคนละเสียงเพิ่นเว้าตะกี้น่ะเพิ่นอยู่ลุ่มก็บ่เห็น เพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นจักเว้าอิหยังงัวนั่นคนละว่ามันนึกว่างัวน้อยตกเอาเจ้าเฮ็ดอีหยังวะ งัวตกน้องเพิ่นน่ะอ้าวงัวอีสางเพิ่นน่ะงัวเฒ่า
อยู่น้องบ่เลิกลองเลิกเฮ็ด
เออ เพิ่นว่าเพียงหัวเข่านี่นะน้อง
มันก็บ่เพียงแล้วมันล่มป่านนี้สิเพียงเลย
บ่เพิ่นลงไปน่ะตะโบลงเอง เพียงหัวเข่า
มันเย็นๆนะอยู่วันนี้
มาเลยก็ดึงบ่ทัน
มืดเลยไวๆเนาะ
ได้จังให้มันตก
บ่ได้ไหลดึงเชือกมันมามันก็แล่นลงไปหมู่มันก็กินหญ้าอยู่สิไล่มันเมื่อกับหมู่
มืดไว
เอามาเลาะแคมหน้า
ๆว้ายจะสิไปทางนั้นน่ะ
ไปตกน้องอยู่ไสคือว่าไปผูกอยู่นี่
เออ เนี่ยอะไรไปผูกนี่แล้วผู้นี้หันมาพี่เลยแล้วมันน่ะนำมามันสิเมื่อกับหมู่มันเด้
ผูกในไหนคือว่าปล่อย
ฮะ
คือบ่ปล่อย
เขาบ่ได้ปล่อยปล่อยแต่กลางคืนไปนำที่ไปนำอยู่ใส่งัวไปครับ
เออ
มันก็มาเอง
มามาเองนี่เต็มคอก อันนี้หัดไปเลยอันนี้จนฮอดขับจึงไปเอา ส่วนลายมันไปกินหม่องดินเจ้าเนี่ยจ่อยทางในน้ำมาเด้ ไป
มันอยากตีนมันอยากจับอะไรตีนมันงัวเถานะเห็น
เอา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 มาทางนี้อีกเป็นยังไฟน่ะ บ่มันมันไปทุกทิศ
จังว่าเจ้าขาย มันสิบ่ได้ได้ฮอดอันนั้นแหละ
คือ คือบ่ให้หงประตัวโลด
องค์ประตัวก็จะเขาสิเอาเท่าไหร่
มันเจ็บ
ท้องมันท้องมันล่วงอยู่ตลอด
อืม
มันหลายปี มันหลายปี
คือผู้เจ้ามัน
เฒ่าโอ้เฒ่าผู้เจ้า
เอาลูกเบิ่ง
ย่อปะ
ทั้งหน้าทั้งหน้าลูก
บ่มันเป็นอะไรคือบ่มันบ่มีแฮงเลยเอ้ยระวังระวัง มันยังจังอยู่นะเจ้าเอ้ยขาบ่ยก โอ้ยเก่งเก่ง
ระวังล่มอีกค่ะ ระวังล่มอีก
มันยังบ่ได้ฟิงไฟอุ่นเอาขึ้นเลย
เมื่อดังไฟให้มันอยู่เฮือน
เขาเรียกว่าเผาม่วนหรอ
ห่วยถ้ามันตกมันตายสิเผาอันนี้แหละ
ไม่ทุกคืนแล้วแหละ
เร็วดับเด้
ดับแม่เจ้าหน่อย
ดับได้ลมนี่ ดับได้มันลมนี่แฮงมีแต่ไม้ดอกแค่นี้ขอผู้อยู่ใกล้นี่อย่าให้เขากระเวอกระวายอีกนะ
เอาไปจุ่ม
หาน้ำ
โอ้ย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 ไปสิจูดกันละบาดนี่
จะน้อยอันตั้งน้ำเฮ้ย
พอแล้วพอแล้วบ่โยนลงยาย่านเล็กตะปูอะไรมันลงน้อง ไม่
เออมันมีแตะปูเลย บ่คันเฮาจับฟืนนี่ลงไปจุ่มน่ะได้หรือแล้วขึ้นมาคืน ไปได้บ่ล่ะเป็นได้หยุดอีกแล้วบ่ เมื่อยให้มันเศร้าเมื่อยก่อน
อันแต่เขาดึงขึ้นมากับเขาตายแล้ว
เออ ดึงอัน
มันเมื่อยแล้ว
บ่หนึ่งกับหนาวลงไปแช่ในน้ำสิบสามนาทีค่ะ สิฮอดเฮือนอยู่บ่
ไปไปลูกไล่มันไว้ลูกไว้ ไป ไปไป
ลูกลูกบ่นะลูกมันบ่นะ เออลายงามอีเนาะ เมื่อเมื่อเมื่อ คอยกระซ้ำเมื่อ
ตายแห่งนี้
หนาว มันหนาวนี่
ไป
มันยังบ่ทันได้อุ่นคนในฝ้าวไหลมัน เออ
มันหนาวแห้งขนาด
พุ่นอยากลาดพอยากลาดเข้าทั้งนั้นมัน เมื่อไรดังไฟมันอีก
เออดังไฟมันอีก
เจ้าของก็ยังสั่นเลย เจ้าของก็ยังสั่น
เอา ของยังหนาวป้า ขนาดป้าเมนดนนี่ยันมันตายอยู่
เออแม่นเลย
หนาว
คันสมมุติว่ามาแล้วบ่เห็นน่ะนะตายแท้
ต้น มันยังลุกได้
มันอุ่นในนิดหนึ่ง
หนาวใช่ป่ะเฮากะ
อืม มันหนาวเลยแต่จุกข่อยบูบ่ได้ลงน้ำก็ยังหนาว
เอาป่ะเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อเมื่อ
เมื่อ
เมื่อฟิงไฟอยู่เฮือนเด้อ โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นการคลิปช่วยเหลืองัวพี่น้องงัวตกน้ำงัวเฒ่าตกน้ำเนาะเพิ่นตกลงไปก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ในน้ำหั้นน่ะ ฉะนั้นก็เฮ็ดให้เพิ่นหนาวจังอาจจะ จังแฮงเลยขึ้นเองบ่ได้เนาะอันนี้ต้องได้หาคนช่วย ขนาดคนอยู่เทิงบกก็ยังหนาวพี่น้อง โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะสบาขอจบเพียงเท่านี้ก็ดูพี่น้องเด้อฝาก ทุกคนอันติดตามคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้สบาในเด้อ